สวัสดีครับผมพบกับสัญญาแฟชั่นนะครับผมนะครับวันนี้คลิปนี้นะครับแนะนำผ้าฝ้ายคอจีนนะครับผมแขนข้อศอกนะครับผมแจ้งรหัสด้วยนะครับผมเป็นรหัสกไก่2068นะครับผมกไก่2068นะครับผมเบอร์โทรศัพท์สั่งซื้อโทร 064-548-0999 หน้าผ้าอยู่ที่46นะครับผมแขนเป็นแขนข้อศอกนะครับผม ประมาณนี้นะครับกระดุมผาหน้าคอจีนกระดุมผาหน้าแล้วก็มีกระเป๋านะครับผมทั้งสองข้างนะครับผมนะครับ รุ่นนี้มีกระเป๋าทั้งสองข้างนะครับผมด้านซ้ายด้านขวานะครับผมนะครับ ตัวละ250 บาทนะครับผมรอบอก46เบอร์1นะครับผมนะฮะผ้าฝ้ายคอจีนนะครับกระดุมผาหน้าแขนข้อศอกนะครับอก46เบอร์2ครับ250 บาท เบอร์3ครับผมเบอร์3นะฮะ เบอร์7ครับหมายเลข7นะครับผมแล้วก็เบอร์8ครับแล้วก็มีปลายทางแล้วก็มีโอนด้วยนะครับผมสั่งซื้อได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ